อืมพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ปิ้งปลาดุก แล้วก็แกงเห็ดบดเนาะเห็ดบดขาวแล้วก็ อ่าต้มส้มปลานิลเนาะพี่น้อง ส่วนอันนี้ แกงเขียวหวานเนาะของน้ำเหนียวแบ่งมาให้เนาะเพิ่นเฮ็ดแกงเขียวหวาน อันนี้เทรวมกันเลยนะ มันจังสิได้ใส่กันนะ นี่บาดนี้เอาแกงเขียวหวานขึ้นมา มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ เริ่มลงมือนะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้อง
มาแล้วเกี่ยวจะกินกับนี่
กระป๋อมพี่น้อยนี่ น้ำมันอะไรพรบ่ มาพี่น้องบัดนี้ได้ได้ที่ได้
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวแลงนำกันเด้อ
สบายดีอีกเถื่อพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ข้าวแลงเด้อ
มอน
กะสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อ มื้อนี้เมนูแบบ แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ ต้มยำปลานิลเนาะใส่หมูแดงสมแล้วก็แกงเขียวหวานนี่ เอ่อจักสิได้บ่ฮู้กันน้ำเหนียวเห็ดพี่น้องเอ้ย
ฝีมือน้ำเหนียว
เออ อร่อยแน่นอน ผู้ใดอยากกินเอ่อหมดจอมาเลยพี่น้อง แล้วก็มีแกงเห็ดบดนำ อ๋อโหดเลย
นกน้อย
โอ้ยไปสดหอดกินก่อน
ตาลักได้ตาไหวเสียได้ฝืนทอง
ไหน
สามตอน ไปเอาไปแล้วตอนหนึ่ง หนึ่งทอง
บ่เห็นดอก
อืม
บ่ที่คนเด้ดวงไงดวงมันเด้
อืมดวงอะไรดวงมันเด้
มันคือคนนะ
มึงสวยบ่
หมดนะ
บ่
เทรวมกันนะ
ไปตักมาเมื่อแล้ว
นี่
อืม
เกือบนะ
เกือบ
นี่ดิ
คันกินแบบนี้คือมื้อก็คือสิอ้วนอีดอกพี่น้องเอ้ยแต่บางมื้อติกินกัน อิหยัง เจียวเจียวแมงดา ก็แซ่บอยู่พี่น้องเจียวแมงดามันหัก มันอาหารแบบ มันบ่ให้ให้อ้วนปานใดเนาะ
มันบ่มีไขมัน
อ้วนยาก บัดหูอ้วนง่ายนั่นดมเอาซื่อๆก็อ้วน
อาหารแบบนี้แม่มัก แกงเฮ็ดไปจั่งซี้
คันน้องแม็กนี่โห แฮ่งอ้วนยาก ปีนี้ใส่เบิ่นไถนา
อีแม่ใหญ่ว่ะ เฮ้ยมีหยังแหน่
เพราะบ่ต้องอันนั้นก็ได้ บัด เวลาอยู่กันสองคนกับแม่ใหญ่นั่นจึงเว้าคอยคันเว้าในคลิปน่ะบ่ต้องคอยก็ได้อะ
<laughs> บ่แล้วว่าเพื่อนแม่ใหญ่ละสองอันเราอยากกินอัน
อืม
มีหยังแน่ล่ะ น้าเมีย
บัดตอนอยู่กันเว้าว่างว่างกับแม่ใหญ่สองคน
น้าเมียว่ะ
พ่อบักซิงนั่นครับ
บ่ต้องอันนั้นหรอก
พ่อเจ้าพี่น้องตามหาบักซิงเนาะ มันนอนพี่น้องนะ มันเมื่อยไปไถนาซอยเขามากมื้อนี้
ไปไถนาซอยหมู่เพิ่น
ไปไถนาซอยหมู่ หมู่คือใครบ่าวกัปตันพี่น้อง ไปไถนาซอยบ่าวกัปตัน
ยกบ่วง ใต้ตีน
เขาเรียกเท้า หรือว่าบาทา
มันสู้ๆได้สองนิ้ว
นี่เหรอ สู้ๆ
กินด้วยสละ
อืม
อิหยัง
เอาโป้
บ่
เยี่ยม สุดยอด กดไลค์เนาะมีลายของไม้ตัวนึง
อืม
หยกนิ้วโป้นะ
อย่าเป็นหยกนิ้วกลางนะ
กิน
<laughs> ว่าหยกหยกสับหลาด้วยนิ้วกลางให้หยกนะ
มึงไปหยกพุ่น ครับในเมืองอยู่ไหนนะเป็นไปหย แล้วก็สบายดี
อืมมันว่ากูบ่จักก็ได้บอกกูแน่เอากูไปโยกอลีเด้
ผู้เขาใจให้เขารุมตีเจ้าแล้ว
หมายความว่าในใด ไอ้หยกนี่เลยหยกอย่างนี้นะ เนี่ยเลย
หยกหยกกลางเนี่ยหยกบ่เป็นผู้ความหมายพี่น้อง
เขาวูฮั่นเนาะ
เจ้าอย่าไปหยกคนที่ลูกหลาว่าได้ไหม ถึงเขาอันที่บตีเจ้าเขาก็สร้างเจ้าเบิด
<laughs> ผ่านเป็นเมือง
อืมเบิดเมืองก็
กี่ดื้อกี่ดื้อ
อืม
คู่มือนะ
ก็ต้องได้เข้ากล้อง
เลย ยังนี่
โอ้ยไม่ได้กินมันเบื่อ
คือบ่เห็นบ่ล่ะ
หืม
บ่ล่ะคือบ่เห็น
อ้าว บ่ได้แนมมึงเนาะ
อือ
บ่ได้ตั้งใจหา
เอาแบ่งกัน
อืมเออ
โอ้ อันนี้เวลาเอาหายไปบ่เอา
อืม เกรงใจ <laughs>
ไปงานมึงน่าเห็นใหญ่ๆไม่แต่แนวอยาก มันก็กินยังก็อยากเด้ ใหญ่ๆอยากเด้
กินบ่ได้ติ
มันชอบเราถักเลย มันกินได้ปะ เจ้าก็มีแต่แนวอยากใช่ไหมอยากเรา เขาก็อยากคือกันล่ะ มันอยาก เขาอยากเขา
นอนลงอีเด้อนอนลง นอนลงไหม
นอนลง
หนังมันมานอน
คนเศร้าแล้วคนนอน
แซ่บอยู่แกงกะหวาน
แซ่บนะ แซ่บกว่าเขาอยู่ขายในตลาดอีก
จักบ่เคยกิน
กินกับ
ลองมึงฮะ
กินกับข้าวปุ้น
คือเราเห็นคืออันแบบคือในกรุงเทพนะแบบที่แหละ
แซ่บกูวะอยู่กรุงเทพนี้
เนี่ยเคยไปกิน ไปกี่มาที่ยังเอาลาดใส่ข้าวเจ้า
เขามากินกับเขาพูดนะ
เนี่ยดะต้มน้ำที่รถเสียงกินกับ แกงเฮ็ดก็ถือไม่กินแต่แหนม
น่าไม่กิน เห็นมันยิบเจอละตอนเจอละตอนอันมันเลอะ
เพื่อนแคมทางเนาะกินข้าวไปนำอ่าส้มรถไปนำเนาะ
รถแรงดุอยู่แล้ว
บรรยากาศแบบ ทำมัน ยังวะเออยังวะ ในเมืองมันนอกบ่
อืม บ้านนอกตลอดเที่ยวดู
บอกในว่าในเมืองมันนอก
บ้านนอกในเมือง
และพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง กินเผื่อเด้อพี่น้องเด้อไก่กินเผื่อไปทุกคนล่ะ ขอขอบพระคุณหลายๆขอบใจหลายๆเนาะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านเนาะ ขอให้ทุกท่านเนาะจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเข้มแข็ง แล้วก็ มั่งมีเงินทองเนาะร่ำรวยมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อ จังได้ก็ขอให้ทุกท่านเนาะเบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของนำ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง
สบายดี